สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดหมูจะมาแนะนำให้รู้จักกับจางหลิงเฮ่อนะคะ หนุ่มหล่อหน้าใสโปรไฟล์ดี ผู้ที่มีใบหน้าหล่อเหลา และเป็นเจ้าของรอยยิ้มมีเสน่ห์เทพสงครามสุดฮอตจากซีรีส์ของรักของข้านั่นเองนะคะ จางหลิงเฮ่อเกิดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 1997 ปีนี้อายุ 25 ปีนะคะ ราศีมังกรมีส่วนสูง 188 เซนติเมตรนะคะ เกิดที่เมืองอูซี มณฑลเจียงซู ประเทศจีน การศึกษาจากมหาวิทยาลัยนานกิง เอกวิศวกรรมไฟฟ้า ต้นสังกัด Star Time Entertainment ด้านชีวิตส่วนตัว จางหลิงเฮ่อเป็นคนสดใสร่าเริง มีบุคลิกนิ่งๆ คูลๆ ดูสุภาพเรียบร้อย เนื่องจากจางหลิงเฮ่อชื่นชอบ และมีความสนใจในวิชาฟิสิกส์ จึงเข้าศึกษาในคณะวิศวกรรมไฟฟ้า และยังเป็นหนุ่มนักกีฬาที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย กีฬาสุดโปรดของจางหลิงเฮ่อก็คือเล่นบาสเกตบอลและว่ายน้ำ และมีความชื่นชอบน้องหมานะคะ มีความเป็นทาสหมานั่นเองค่ะ การก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง หลังจากจางหลิงเฮ่อมีโอกาสพูดคุยกับแมวมองโดยบังเอิญ ได้จุดประกายความสนใจในงานแสดงของจางหลิงเฮ่อและชักนำจางหลิงเฮ่อเข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิงจีน จางหลิงเฮ่อจึงได้เบนเข็มเส้นทางอาชีพ และเซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัด Star Times Entertainment เดบิวต์ในฐานะนักแสดงมีผลงานการแสดงครั้งแรกกับซีรีส์ย้อนยุคแนวสืบสวนสอบสวนเรื่องซูฉือใต้เท้ายอดนักสืบ ซึ่งเป็นซีรีส์แจ้งเกิดของจางหลิงเฮ่อเลยก็ว่าได้นะคะ กระแสตอบรับดีมากๆ จนมีผลงานตามมาอีกมากมาย ทั้งยังเคยได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่แห่งปี จากเวทีเทศกาลภาพยนตร์และโทรทัศน์ครั้งที่ 5 ในปี 2021 อีกด้วยจ้าสำหรับผลงานของจางหลิงเฮ่อแอดหมูขอแนะนำผลงานที่แอดหมูชื่นชอบ 5 เรื่องดังนี้ตามมาดูกันเลยจ้า เรื่องที่ 1 เรื่องซูฉือใต้เท้ายอดนักสืบนะคะ ในปี 2020 เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคสืบสวนสอบสวน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกซูฉือ หญิงสาวที่ปลอมตัวเป็นชายเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนคดีนะคะ เพื่อตามสืบเรื่องราวครอบครัวถูกฆ่าล้างตระกูล เหลือเพียงนางเอกเป็นผู้รอดชีวิตอยู่เพียงผู้เดียวนะคะ พร้อมกันนั้น ได้เจอกับพระเอกเผยจาวหรือฉีอ่องที่มาสืบเรื่องกองทัพที่แพ้ ทั้งคู่จึงได้ร่วมมือกันเพื่อสืบหาเงื่อนงำของเหตุการณ์ในอดีต เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อต้องไปติดตามนะคะ เรื่องนี้จางหลิงเฮ่อรับบทเผยจาวหรือฉีอ่องนะคะ อดีตแม่ทัพผู้หาญกล้าที่ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาเพื่อไปสืบว่าเหตุใดกองทัพของพระเอกจึงแพ้พ่ายนะคะ ประกบคู่กับนักแสดงสาวรุ่นพี่อย่างเฉินเหยารับบทซูฉือหญิงสาวที่ปลอมตัวเป็นชายเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนคดี ซีรีส์เรื่องนี้แม้ว่าจางหลิงเฮ่อจะมีผลงานครั้งแรก แต่ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ เคมีพระนางก็เข้ากันสุดๆ นางเอกเวลาเมาชอบถึงเนื้อถึงตัวพระเอกดูแล้วก็เขินแทนนางเอกฟินสุดๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ เรื่องนี้ เรื่องที่ 2 เรื่องช็อตสักหน่อยค่อยบอกรักปี 2020 นะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จางหลิงเฮ่อรับบทไม่ซือฉงนะคะ นักกีฬาว่ายน้ำตัวท็อปของมหาวิทยาลัยฮอตมากๆในหมู่สาวๆนะคะ ประกบคู่กับหลิงเหมยซื่อรับบทเม่ยเวยเวยนักศึกษาวิทยาศาสตร์การกีฬาที่สามารถปล่อยกระแสไฟออกมาจากร่างกายได้ บอกเล่าเรื่องราวของรักของวัยหนุ่มสาวมหาวิทยาลัยเม่ยเวยเวยนางเอก นักศึกษาที่มีพลังพิเศษ สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตหนุ่มให้มาตกหลุมรักได้ ด้วยความที่นางเอกนะคะ อยากจะเป็นแม่สื่อให้กับเพื่อน ที่หลงชอบหนุ่มฮอตไม่ซือฉงพระเอกนักกีฬาว่ายน้ำแต่ดันพลาดท่าช็อตทำให้พระเอกมาตกหลุมรักตัวเองซะได้ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เบาๆฟินๆ พระเอกคลั่งรักหนักมาก ห้ามพลาดเลยนะคะ เรื่องที่ 3 เรื่องเมื่อเธอมีฉันและฉันมีเธอปี 2021 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จางหลิงเฮ่อรับบทเจียงห้าวเย่หนุ่มหัวดี ผลการเรียนเป็นเลิศ บุคลิกหน้านิ่งพูดน้อยสงวนท่าทีฉลาดเป็นกรด ประกบคู่กับเติ้งเอินซีรับบทลู่เหมียวสาวน้อยที่แสนสดใสซุกซนตรงไปตรงมา แต่ผลการเรียนของเธอกลับตรงข้ามกับพระเอกอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของพี่น้องสองสายเลือดที่บังเอิญต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะเหตุการณ์เลวร้ายในอดีตในวัย9 ขวบของเจียงห้าวเย่พระเอกเพราะอุบัติเหตุที่พ่อของนางเอกเป็นคนก่อไว้นะคะ พ่อของนางเอกจึงคอยดูแลพระเอกอย่างดีเสมือนเป็นลูกชายอีกคน ทั้งคู่จึงถูกเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมาพร้อมกันเรียนที่เดียวกันมาโดยตลอด เมื่อทั้งคู่โตขึ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีหนุ่มมาสนิทสนมกับนางเอกนะคะพระเอกจึงมีอาการห่วงน้องสาวมากขึ้นหลายเท่าตัวพระเอกคิดยังไงกับนางเอกนะคะ เวลานี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปต้องไปติดตามกันนะคะ เรื่องที่ 4 เรื่องของรักของข้านะคะ ปี 2022 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีคอมเมดี้เรื่องนี้เป็นผลงานของผู้แต่งจิ๋วลู่เฟยเซียงนะคะก็จะมีผลงานอย่างเจ้าเหยาทาสปีศาจปัตตภีไร้พ่ายล่าหัวใจมังกรโดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักระหว่างเซียนดอกไม้กับจอมมารอันดับหนึ่งตงฟางชิงชางนะคะส่วนจางหลิงเฮ่อนั้นรับบทฉางเหิงเทพสงครามแห่งแดนสวรรค์นะคะที่มีใจรักมั่นต่ออดีตคู่มั่นเทพธิดาแห่งเผ่าซีหลานนางเอกนั่นเองนะคะผู้ซึ่งหายสาบสูญไปหลายหมื่นปีซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้เห็นจางหลิงเฮ่อในลุคของเทพสงครามที่ฮอตในหมู่เซียนสาวๆนะคะเสื้อผ้าหน้าผมส่งให้เทพสงครามหล่อละมุนมากๆแอบชอบเสี่ยวหลานฮวานางเอกนะคะแต่ว่าก็ต้องหักห้ามใจเพราะว่ามีคู่มั่นอยู่แล้วนะคะเรื่องนี้กระแสดีมากๆเรียกได้ว่าเป็นม้ามืดเลยนะคะเรื่องนี้ก็ห้ามพลาดอีกเรื่องเลยนะจ๊ะเรื่องที่5นะคะเรื่อง Story of Kunning Palace ปี 2023 นะคะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกประวัติศาสตร์ดราม่าเรื่องนี้ก็รอออกอากาศอยู่นะคะบอกเล่าเรื่องราวของนางเอกเจียงเสวียหนิงนะคะสตรีที่ปรารถนาอยากขึ้นมามีอำนาจสูงสุดในชีวิตนะคะก็คือการได้เป็นฮองเฮาขององค์จักรพรรดินะคะในชีวิตนี้เพื่ออำนาจแล้วนางเอกทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมานะคะแม้ว่าจะต้องเหยียบย่ำและเหยียดหยามผู้อื่นสุดท้ายนางเอกก็ได้ขึ้นเป็นฮองเฮาสมใจนะคะแต่แล้ววันหนึ่งในวังกลับเกิดเหตุการณ์ก่อกบฏขึ้นซึ่งนำโดยเซี่ยเวยพระเอกนะคะสุดท้ายนางเอกก็ได้รับชะตากรรมที่ไม่ต่างจากผู้อื่นนะคะเมื่อนางเอกตายไปนางเอกได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในวัย 18 ปีซึ่งเป็นช่วงชีวิตก่อนที่นางเอกจะได้เข้าไปอยู่ในวังนะคะเป็นโอกาสที่นางเอกจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองแต่เหมือนโชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งสุดท้ายนางเอกก็ถูกส่งตัวเข้าไปในวังอยู่ดีนะคะแม้ว่านางเอกจะให้คำมั่นว่าจะไม่เข้าไปในวังอีกแถมยังต้องไปพัวพันกับพระเอกผู้ที่เธอเกลียดที่สุดอีกครั้งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปต้องไปติดตามนะคะเรื่องนี้จางหลิงเฮ่อรับบทเซี่ยเวยเวลาสวมชุดคลุมขนสัตว์การวาดดาบของพระเอกท่ามกลางหิมะดูน่าเกรงขามและเท่มากๆประกบคู่กับไปลู่รับบทเจียงเสวียหนิงนะคะในช่วงที่มีอำนาจก็จะดูร้ายๆหน่อยยิ่งตอนใส่ชุดสีแดงของเขาจัดเต็มยศดูร้ายไม่เบาเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพระเอกหนุ่มจางหลิงเฮ่อนักแสดงน้องใหม่ดาวรุ่งพุ่งแรงที่กำลังได้รับความนิยมจากสาวๆเวลานี้เพียง2ปีในวงการบันเทิงก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องใครที่เป็นแฟนคลับอย่าลืมตามเก็บให้ครบกันนะคะหากอยากให้แอดหมูทำประวัติของดาราท่านไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า